สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องหนุ่มหน้ามนคนสารคาม ศิษย์ลุงอ้วนชวนคุยครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ทุกๆคนด้วยเช่นกัน กะมีเรื่องมาเว้ามาจากันคือเก่าครับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนหลายๆท่านให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับผู้กำกับภาพยนตร์คายอ้อคนใหม่ครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว หนังเลือกคนอีหลีครับ หนังเลือกผู้กำกับ แล้วก็คิดว่าผู้กำกับคนนี้ก็คงสิเฮ็ดให้หนังโด่งดังได้บ่แพ้เรื่องราวที่เพิ่นเคยกำกับมาในอดีต ก็คือจั่งน้องอุ๋งอิ๋งเคยเว้าไว้เมื่อตอนงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่แหละครับ น้องได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าหนังมันสิดังบ่ดังมันก็ขึ้นอยู่กับผู้กำกับ นี่นะครับ ได้มาแล้วก็คงสิโด่งดังแน่นอนสำหรับหนังภาพยนตร์คายอ้อเรื่องนี้ ที่ได้ผู้กำกับคนนี้เข้ามากำกับก็อย่างที่บอสโจเพิ่นได้ประกาศไปเมื่อคืนนะครับสำหรับผู้กำกับคายอ้อซึ่งต่างคนก็ต่างตั้งตารอคอยรอลุ้นกันว่าจะเป็นผู้ใดก็สรุปแล้วก็คือเป็นคุณใหม่ชื่อใหม่คุณใหม่ภัควัฒน์พนังคศิริเป็นผู้กำกับภาพยนตร์กำกับละครมือโปรของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ผลงานแต่ละเรื่องก็บ่ธรรมดาครับเอ่ยชื่อขึ้นมาก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็คงสิรู้คงสิได้เคยเบิ่งเคยเห็นผ่านตามาแล้วโดยเฉพาะภาพยนตร์ที่เพิ่นได้กำกับมาหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องนาคปกเป็นภาพยนตร์ในแนวลี้ลับตื่นเต้นสยองขวัญซึ่งได้นักแสดงนำเต๋าสมชายเข็มกัดเป็นนักแสดงนำก็โด่งดังอยู่ในยุคนั้นล่ะครับถ้าเป็นหนังแนวระทึกขวัญแบบนี้ก็สิเป็นหนังเรื่องใดไปบ่ได้นอกจากเรื่องนี้ ก็มีอีกหลายเรื่องที่เพิ่นได้กำกับแล้วก็โด่งดังได้บ่แพ้กัน ก็ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์มาแล้ว หลายเรื่อง ถ้าเป็นผลงาน ละคร ก็มี โด่งดังอยู่ มากมายหลายเรื่องโดยเช่นกัน ที่คงสิได้เห็นผ่านหูผ่านตากันในทาง ทีวีมาแล้ว แต่เรื่องที่โด่งดังให้คนให้ความสนใจแล้วก็ติดกันงอมแงมอยู่ก็ เรื่องบุพเพสันนิวาส อเจ้า ก็ได้ผู้กำกับคนนี้แหละครับเป็นผู้ดูแลอยู่เบื้องหลัง พี่น้องว่าจั่งใด เป็นตาดังบ่หนังคายอ้อ ผมว่าทะลุพันล้านแน่นอนครับ ได้ผู้กำกับ มีฝีมือ มา ร่วมงานกับบอสโจ ผมว่าโด่งดัง ทั่วประเทศ ไปถึงต่างประเทศพุ่นละ ก็ เป็นจังบุพเพสันนิวาส คือว่าอีหลีนะครับที่เพิ่นได้มาพบมาเจอได้มาร่วมงานกัน เพราะว่าเพิ่นก็ถนัดเฮ็ดหนัง แนวนี้อยู่แล้ว ซึ่งภาพยนตร์คายอ้อนี่ก็สิออกเป็นแนว ลี้ลับ เล่าถึงความลี้ลับความเป็นมาของวงการหมอลำ ก็สิมี แนวตื่นเต้นระทึกขวัญแหน่ ก็ คิดว่าคงสิเป็น เรื่องที่ น่าเบิ่งคือกันครับ ทุกคนก็คงสิตั้งตารอคอยท่าเบิ่งคือกัน เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำ ที่สิดึงเอา ศิลปิน จากหลายๆคณะมาร่วม เล่นร่วมแสดงนำ อดใจรอครับอีกบ่โดน ได้เบิ่งกันแน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเป็นกำลังใจให้บอสโจ ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมา เป็นที่น่า พอใจของ แฟนๆนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ประกาศไปแล้วล่ะเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็เอามาเว้ามากล่าวสู่พ่อแม่พี่น้อง สำหรับบางคนอาจจะยังบ่ รู้ ก็ได้มาฟังผ่านช่องทาง ของหนุ่มหน้ามนคนสารคามช่องน้อยๆช่องนี้แหละครับ ถึงแม้สิช่องบ่ใหญ่เพิ่งสิ เปิดช่องมาได้คนติดตามบ่หลายก็อยากเอามาเว้ามากล่าวมา ประกาศ เล่าข่าวซอยทาง วงเพิ่น กะ ในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ที่ได้ติดตาม วงสาวน้อย ติดตามบอสโจติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมา ก็โดนเติบก็อยากเฮ็ดอิหยังดีๆเพื่อองค์กรเพิ่นบ้าง ถึงแม้สิบ่ได้มากได้มายก็ขอให้ได้ เป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้ รับทราบ ก็ช่วงนี้ก็ สิเป็นการเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตแล้วครับของมินิคอนเสิร์ตสาวน้อย มื้อแลงนี่ก็ สิไป ทำการแสดงอยู่ทาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งศิลปินแต่ละคนก็คงสิออกเดินทางกันไปบ้างแล้ว โดยเฉพาะทีมงานรถตู้ ทีมงานน้องอุ๋งอิ๋ง ก็พากันออกเดินทางไปแต่เช้าแล้ว ก็พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไป เบิ่งไปชมไปให้กำลังใจ มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องหนุ่มหน้ามนคนสารคาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิได้มี ข่าวสารดีๆอันใดก็สิได้มา แจ้งมาเล่าสู่ฟัง ในครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ